<laughs> นั่นดอกหนึ่งอยู่ทางนั้นสวัสดีจ้ามื้อนี้นี่พามาหาเห็ดแลงจ้านี่เห็นว่าเขาเจ้าว่าได้เนาะจ้าเนาะก็เลยเข้าป่าอู้นี่จ้าอันแรก สวยจ้าพากันมาลองไต่เบิ่งจ้านี่เห็นไอเขาเจ้าได้ไป อุ้ยมื้อนี้กับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะเจ๊13 ธันวาค่ะ ไปจ้าไปเอาอีกจ้า โอเคค่ะอันนี้ของเจสมเชงพ่อจ้า สวยๆจ้าพี่น้อง เฮ็ดเดือนธันวาจ้านี่เห็นหลายไอช่องเพิ่นไปหาจ้านี่ก็เลยอยากมาหาเบิงพ่ออีหลีจ้าพี่น้อง เฮ้ย งัดงัดงัด <laughs> ไอ้โลนพ่อไป นี่จ้ะ <laughs> มาศีสาหาคนจ้ะ มาลองเบิ่งจ้ะว่าสิหมานบ่ อุ้ยสวยๆจ้า เบิ่ง <laughs> หุ่นในหัวตามาจ้ะ ได้แล้ว3 อันไปจ้าหาต่อ เจ๊อองได้อีกแล้วจ้าจิ้มเลยเจ๊จิ้มเลย
เห็ดเดือน12นี่
เฮ็ดเดือน12เดือนธันวา โอ้ย
แต่เขาซา
นี่จ้าเพิ่นได้อุ้ยมันๆจ้า นี่ก็ว่าพอจีน้อยนึงแล้วจ้าไอ้รถนี่พ่ออีกแล้ว <laughs> แหลงๆจ้านี่ ไปจ้าไปหาต่อได้จ้าเจแดงพ่ออีกแล้วจ้า โอ้ยโชว์โชว์โชว์สวยๆจ้าได้เจ้าได้เรา
โอ้เด็ด
เออ
ได้ดอกนั่น
นี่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  เอาเฮาสิได้ปนอยู่เด้เฮาสิได้ปนไปจ้ารุ่นต่อ <laughs> พี่น้องจ้านี่พ่อนึ่งจุ่มแล้วจ้าสวยสวยจ้าพี่น้อง อุ้ย <laughs> งัดก่อนไอ้หลวน เมียนจ้าจุ่มงามงามไอ้แดง ตอนนี้บ้านได้หัวขามันสิจังใด ปุ้ย เมียนจ้า ไอ้แดงแล้ว สวยๆเลยจ้า ไปจ้าลุ้นกันต่อ อีกกี่หน่อยหนึงจ้า <laughs> นี่สิได้พบตำแก้วแล้วจ้า ไปจ้าหาต่อ นี่จ้าอีกกี่หน่อยจ้า สวยๆจ้าพี่น้อง ไปจ้าหาต่อจ้า <laughs> อีกกี่น้อยจ้า ปวกเจาะ ไปจ้า พี่น้องจ้าในเห็นมาตะไก่เลยจ้า เห็นแล้วจ้าขาวๆไกลๆหุ่นไปเบิ่งจ้าว่าเป็นเห็ดกินได้บ่ แม่นอีหลีจ้า เห็ดตะไคร้จ้า อู้คุณจ้าอีกจุ่มหนึ่ง นี่จ้า แตกๆจ้า โอ้ ไปเอาอีกอันจ้า ไปจ้าหาต่อจ้าพี่น้อง พอละจ้าหนึ่งอันเนาะ นี่พออยู่หันอีกอันไปเบิ่งกันจ้า เห็นบ่ แล้วนี่ตาฟงตาฟางไป โอ้โหอีหลีจ้า ไปจ้ากำลังหาออกไปจ้า
นี่ก้อนหมูแล้วติหนุ่ย
บ่ไปได้อยู่กลางๆแน่ อยู่เลาะรถจ้าพี่น้อง รถ
ป้าดเห็ดยังมีจุ่มใหญ่
<laughs> เดี๋ยวนี้พาไปเบิ่งเห็ดทุกคนจ้ะ ใส่ไอ้โหลน
จุ่มซะไม่หนุ่ย
ป๊าด เอามีเห็ดอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งของเจอองจ้ะพี่น้อง สวย <laughs> ไปอีกโคกบ่นี่
บักโหลนที่ไหนก็ได้ดอกใหญ่ป้าดของอีหนุ่ยก็ดอกใหญ่ว่ะ
เจอกันไหมจ้า เดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกคนจ้ะเพื่อมันหมาน <laughs> อันมาอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ โอ้หูสึกว่าสิเห็นมันนะอีหลีติเอแดง อู้ประเดิมจ้า พ่อได้ตืมกัน ไปจ้า จ้าอีกอัน <laughs> โอ้ย ไปจ้า <laughs> กี่หน่อยจ้า นี่ตืมๆกันจ้าพี่น้อง ไปจ้า อันนะ <laughs> ไปจ้า นี่จ้าอีกอัน นี่ไปพุ้นจ้าอีกอัน ไปเบิ่งกันจ้า ถืกอันนั้นจอเนาะ นี่จ้า เห็ดแห้ง เห็ดแล้งจ้าพี่น้อง ไปจ้า
ใส่ยิง
<laughs> ไอ้โหลนพอละเม็ดเป็นเม็ดๆ นี่บ่ ป้าด เห็ดแดง
ดอกนั่นล่ะ
เบิ่ง เจ้าคืออลังการนี่ คือได้เห็ดซื่อเมียเจ้าของจั่งซี้ ป้าด ได้แกงหนึ่งได้นี่ป้า เอาเจาะ เอาเจาะ
เห็ดละโงกคือเฮาได้กินละเอียดเนาะ
มีการตีหา <laughs> นี่จ้า ผลงานทีมงานเลี้ยงอีหลาน <laughs> ได้เมียกลับไปอยู่ไปกินอยู่จ้า
เดือน 12 เนี่ยดิติ
ใช่ วันนี้วันที่ 13 เนาะ แม่นบ่ 13 ธันวา ไปจ้า กลับบ้านจ้า ว่าแต่ออกจากบ้านได้อยู่ได้กินละจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ไปกลับบ้านค่ะ